มาหาผู้ใด ฮะ
ฮะ
มาหาสาวใด
สาวน้ำ
เว้าดังๆดู
สาวน้ำ
โอ้ย หมดถ่านหวา สาวน้ำ ป้า มาฮอดบ้าน อันนั้นแม่เพิ่นแม่นบ่ แม่มันบ่
ยาย
ยายหวา โอ้ ยายของสาวน้ำ พุ้นน่ะ
มาสู่ขอข่อยนำยายข่อยหวา
เพิ่นเด้ แม่นหวา แม่นบ่ โอ้ย ขึ้นรถไปก็จะบ่ถืกหูแบบวะ จะพาผู้สาวไปไส
กินข้าว
ฮะ
กินข้าวกัน
ไปกินข้าว
นี่ก็ถ่านหมด ถ่านสงสัยอันนี้ ไปพาผู้สาวไปกินข้าวซะนะ
ไปกินข้าว ไปตลาดก็ได้ ไปร้านตลาด
พาอีกเมียหนึ่งมาหาอีกเมียหนึ่งติเนี่ย มันอยู่นำกันติ
เลี้ยวซ้าย
โอ้ มาฮับ คนใดเป็นเมียใหญ่เมียน้อยนะ
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
เลี้ยวซ้ายนี่บ่
จ้า
โอ้โห
ก็สองคนผู้ใดเป็นเมียใหญ่เมียน้อย ฮะ
ยอมแพ้แล้ว
ผู้ใดมาก่อน ว่าเบิ่งดู
บอกไหม
อะ
ผู้ใดมาก่อน ฮะ
จากแล้วกูได้มาก่อน
โอ้ย เว้าดีๆ
โอ้ย สิมีจักเมียก็มีโลด คันเลี้ยงไหวนั่น
เออ
แล้วก็เลี้ยวขวาเด้ออ้าย
จำมันจำบ่ได้
จำบ่ได้หลายโพด
เอาสองคนล่ะ
เอาทั้งสองคน
เดือนเด้ น้องเดือนเด้
เออ
อย่างนี้เล่า
เขาอยู่
คนละซื่อ
จังได๋ หามึงหลงฮอดเมียเนาะ
เมียหลายอันดาวอยู่ลาวหั่นน่ะ
เออ ก็อีลาวล่ะ
โอ้ย สามเมีย สี่เมีย
เขาถามหาเดือน เพิ่นเว้าหาดาว
โอ้ย เงิดหลาย หากินหัว
เลี้ยวซ้ายเด้ออ้าย
ดึงหูคนละข้างนะ มันขาดกระหม่องนะ
หูหน่อยๆ เออเห็นหูคิดพอหู
เออ หู หูหมูวานนี่ล่ะ <laughs> ย่ำหมูวานนี่ โอ้
มันมากินหมูเลยว่ะ
ตุลา
มื้อวานนี้วันหยัง วันอาทิตย์ เออ
เออ เขาชวนกินหมูบ่ไป
ห้ามชวนข่อยวันพฤหัสเด้อ ตรงเลย
รอด
จ้า ลอดใต้สะพาน เข้าไปตลาดตรง มันมีร้านกับข้าวอยู่
บ้า จะเลี้ยงหยังเขาเนาะบัดนี้ เขากินหยังต้องเลี้ยงหมดซุอย่างเด้
โค้งไปตามถนนเลย
บ่มีพิซซ่าแล้วมั้งเนาะ คุณ
ร้านอาหารตามสั่ง ร้านยำ ร้านส้มตำ
เพิ่นเคย
มีปลาเผาบ่
เพิ่นเคยตั๋วอันน้องนางว่าไปกินพิซซ่าว่าซั่น
ตามรถเก๋งคันขาวไป เลี้ยวขวา
มื้อนั้นตั๋วไปแล้วเลี้ยงหยังวะมื้อนั้น
ยำ
เออ ยำ
ยำ
พิซซ่าบ่ได้กินซ้ำ มื้อนี้บ่ตั๋วติ มื้อนี้เพิ่น
เอ้า
ที่มาใส่ถุงนั่นล่ะลูก แม่นบ่ แม่จำบ่ได้
มื้อนี้ได้เมียใหม่แล้ว เมียทางนี้บ่เอาแล้วเนาะ วะ
เมียใหม่จั่งใด เมียเก่า
เออ เมียเก่า
เมียเก่าแต่เปลี่ยนสไตล์ใหม่
เออ นี่เมียใหม่ อันนี้เมียเก่า อ๋อ เพิ่นก็บ่อ่อน
พวกเทื่อละสองเลยเนาะ
กับเมียเก่าเป็นจั่งใด
เออ เป็นได สิอยู่นำเขาหรือสิกลับนำน้องฟ้า
ก็กลับนั่นล่ะ
เห็นสิบ่กลับย่านน้องฟ้าเหงา
แถมให้สีผมคือกันอีกเด้
เออ
เออ
นี่บ่
เออ บ่แล้วเธอนะสีเดียวกันเลย
อัน อย่าม่วง บออันนี้มันออกสีเขียว
ก็เขียวอ่ะเนี่ย
สองสาวนะครับ
มันไม่กินเฉย
ตอนแรกอ๋อสีอะไร
ๆออกเขียวมัน
สีแดง
ไม่เขียว
พาดบักยักษ์
สีผมเขายังทำคือกันได้ยาเด้
มึงเกินไปได้ยักษ์ FC สิมาฆ่าคอมึงหมดเด้ เขาเจ้าก็มักคือกันเด้
อยากบอกอยู่ว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
FC ผู้ใดโทรหาน้ำนะอย่าโทรหลายเด้อน้ำรับน้ำนอน
ให้นอนนำแหน่ว่าติ
หาเวลานอนได้สิละ
เออ
ขอเวลานอน บ่หยังดอกคันเวลานอนหลับย้านยายหลับ ยายสิด่า
บ่ต้องโทรมาหาเลยอยู่บ้าน
เอาบาดนี้ คุยกันเอาบาดนี้
สิอยู่พี่บ่ะบ่นอนพี่บ่ะ
สินอนนำแม่เฒ่าเจ้าคืนบ่
ฮะ <laughs>
เออ
อ่ะ
อิหยังก่อ นอนนี่ล่ะ
อ๋อ
ไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมลูก
ค่ะ
มื้อคื
ค่ะ
นของแม่นมันอันนั้นน่ะแหม มันออกมานอนทางนอกเมื่อคืนแท้ๆมันวางแผนสิมาพี้
<laughs> แม่นบ่
พาไปหาหลวงปู่แหน่ว่าซั่น เออ
ไปหายัง
เป็นไดฟ้า ทำใจได้บ่
ลองเยอะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ชินแล้ว
ชินแล้วกับความเจ้าชู้เพิ่น เอาใจตนเนาะบัด บักห่านี่ก็ตั้งโพดเด้นี่เนาะ เป็นไดน้ำไปจักขามันถิ่มบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อน
บ่แน่เด้สิแล่นไปฮอดบ้านน้องเดือนมื้อนี้ เอามารวมกันเลย
ขาข้อแหล่แล้วอะ
นั่นมาตั้งแต่เสียงแก๊กซื่อๆมึงก็หูหลูบแล้วเด้นั่น <laughs> ลองเบิ่งเด้อ
บ่ใจดีคือสาวน้ำเด้สาวเดือนน่ะ
จับขาหวบใส่กันตีลงดิน <laughs> ตายอากลากเด้มึงน่ะ โอ้เสยเนาะมาดนี่เนาะ
ใส่ลืมของขวัญนี่นี่ลืมนี่นี่เจ้าลืมสัญญาข่อยนี่นี่
บ่ไปเอาเนาะ
บอกเขาตัวไปเอามื้ออื่น
เอาอื่น
พุ่นล่ะ ไปได้น้ำ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ที่อื่นพุ่นละ ย่านบ่ไปหาบ่มื้อนี้เลยลงมาหาก่อนน่ะ
โอ้มันลักโทรมาหาตลอดแม่นบ่ เอ้ยปานนั้นว่าบ่โทรจักเที่ย ยามน้องฟ้า นอนหลับก็ลักโทร มันออกมาทางนอกดู๋ๆ เมื่อคืนนี่ย้ายที่นอนเลยไหม ย้ายออกมาอยู่นอกเลย
แปลงบอลดีๆเด้อข่อยสิเมื่อไปนอนแล้วเด้อได้ยินบ่อย่าให้เห็นเด้อตกหนอกตกในเสื้อผ้าผู้ใดอย่าให้เห็นเด้อ
นั่นเอา
เมื่อไปได้มืออื่นน่ะ
นั่นเสื้อผ้าเขาเอาไปถิ่มลงใส่มันเอา เสื้อผ้าน้องน้ำไปถิ่มลงพุ่นห้วยพุ่น
ห่วย
<laughs>
ป๊าดมีใหม่นะถิ่มเก่าตัวนี้ อย่าเด้อย่าเด้
เขาบ่ได้โง่เขาเบิ่งคลิปตลอด
ข่อยนับส่งในไปอยู่ของข่อยมีจักโตจักโตจักโตเออ
เขาเบิ่งคลิปตลอดมึงสิเอาไปเสี่ยงไสก็ช่าง มึงอยู่กับไผ มึงอย่าเอานิสัยกูไปใช้
มันเป็นยังไงละ ได้ค่ะ หากระเป๋าเลย
นี่แต่ละตัวนี่น้องฟ้าบัดนี้ พบพ้อแต่ความอกหักแม่นบ่
อกหักตลอด
ขนาดมักกบ <laughs>
มากบยังอกหักเลย
แต่ มักกบก็อกหัก บักหน้ากบ
โอ้ยเบิ่งทานางอึอึอึ ท่านางเป็นแบบเบิดเลยอ่ะรอครับไปยัง
มาด
ข้าวมีสามจานนะลูก
แนมหาผู้สาว
ข้าวสามจาน
สี่หนึ่งสองสามสี่
สามสี่หรือสาม
สี่
สี่
อิหยังเกาะ
จำมัน
กระติก กระติกน้ำร้อน มึงสิไว้ลวกพอมึง
บ่ใช่อย่างนี้ ใช่กับเป็นมัก
จะเอาไปใส่อีหยังจะหยิซื้อไปใส่อีหยัง
ใช่ค่ะ
ซื้อไปใส่เข่า
มันสิเฮ็ดข้าวหวาน มันสิใส่เหล้าตัวนี้มันบักเหล้าเถื่อน
โอ้ใส่เหล้านี่นะอันเป็นทั้งนี่นะ ตายอาบเอาตีเอาไปใส่เหล้าว่าสั่น
โดดลงมุดดูดกินแน่น
เหล้าขาว10 ขวดบ่ต่ำมื้อนี้นะค่อยยีเต็มหัน เงืดไหลนั่งไปนั่งมาอยากได้ถังเพิ่นว่า
วางแผนตัวนี้บักนี่
สิมอมบ่สิมอมผู้สาวบ่
บ่ <laughs> ว่าซั่น โอ้น้องฟ้าใจตนบ่บาดนี้ เอาอดเอาฟ้า
ไปโอแม่ไปโอผู้สาวแม่ผู้สาวนั่งคนเดียวโอ้ยเบิ่งนั่งห่าง
มาแล้ว ตอนมานำเขานั่งติดเขาตลอด มันมาพ่อผู้นี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
คือร้องเพลงมันอยู่เหรอ
นี่ ขุนแผน
อืม ไปลอง
เนี่ยจะอยากได้ทุกอย่าง20
ไป ปากเยอะ
บาทร้านข้างๆไปเลือกเอาทำไม
โอ้ มันหน่อยพูด
มันน้อยโพด
ไม่เราไปใส่ไอ้นั่นไงข้าว
บ่แม่นพูนเพิ่นเก่าเราอยากได้ถังอันนั้นไปใส่เหล้า
อ๋อ
เห็นบ่
บ่ได้ใส่บ่ได้อันนี้มันใส่อัน อ่านเหล้า
แต่กระติกน้ำ
นี่เศร้าละทางนี้เศร้า นี่น้อยใจที่เนี่ย ไปหาของเก่า
บ่ต้องน้องใจดอกมื้อแลงน่ะเหยียบคอมันลงหั้นก็ได้
เออ น้อยใจหาของเก่าแล้ว